สีผึ้งตัวนี้จะเป็นสีผึ้งในตำนาน สีผึ้งตัวนี้เรียกว่าสีผึ้งหยดเลือด ทำไมถึงชื่อว่าสีผึ้งหยดเลือด สีผึ้งตัวนี้ไม่ได้ไปกินเลือดใคร ไม่ได้ไปฆ่าใคร แต่สำหรับคนที่เป็นหญิงเป็นชาย ที่ได้บูชาสีผึ้งนี้ไป จะต้องไปเจาะเอาตรงนิ้วชี้ของตัวเอง แล้วเอาเลือดของตัวเองนี่หยดลงไปในสีผึ้งให้ได้สามหยด แล้วก็เอาไปใช้ ไปใช้ในที่นี้นี่ เอาไปใช้กับทาตัวเอง ตั้งแต่หัวไหล่ลงมา จนถึงตรงไหนก็ได้ที่เป็นหัวไหล่ลงมา แล้วก็ถ้าผัวเมียที่ได้เลิกรากัน ก็เอาไปทาตามหมอนตามที่นอนของตัวเอง จะเป็นสีผึ้งในตำนาน สีผึ้งตัวนี้ สีผึ้งหยดเลือดนี้ ไม่ได้ปล่อยให้บูชาง่ายๆ จะต้องสวดบรรจุ ในช่วงระยะเวลาเข้าพรรษาถ้วนไตรมาส 3 เดือนก่อน ถึงจะเอาให้ไปบูชาได้ ทำมาเยอะดอก ใครที่ชื่นชอบชื่นชมครู แล้วก็ชอบสีผึ้งของครู เตรียมตัวไว้ช่วงออกพรรษา จะปล่อยสีผึ้งตัวนี้ให้บูชา